สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิด.เรื่อง.อยู่ครับผมมิสเตอร์บูมครับ
ผมมิโซครับ
วันนี้เราอยู่กันที่โครงการ Grandio พระราม 2 จาก Goldenland นะครับผม
คุณผู้ชมครับโครงการนี้ยังเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ The Grand พระราม 2 ซึ่งเป็นโครงการขนาดใหญ่มากนะครับดังนั้นเนี่ยเขาจะมีพวก Facility กับรูปแบบของโครงการแตกต่างจากโครงการ Standalone ที่เราคุ้นเคยกัน
ครับ
รูปแบบของโครงการนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเราสองคนพาไปเดินดูของจริงครับ
ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม โครงการที่เราจะไปดูกันในวันนี้คือหมู่บ้าน Grandio พระราม 2 จาก Goldenland ครับ โครงการนี้มีที่ตั้งอยู่บนถนนพระราม 2 กม. 17 นะครับ ทางเข้าโครงการจะอยู่เลยถนนกาญจนาภิเษกมาประมาณ 6 กิโลเมตร ก่อนถึงวัดพันท้ายนรสิงห์ครับ โดยหมู่บ้าน Grandio นี้จะเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ The Grand พระราม 2 นั่นเองครับ ซึ่งหลายๆคนก็คงจะรู้จักโครงการนี้เป็นอย่างดี โดยตัว The Grand พระราม 2 จะเป็นโครงการกลุ่มหมู่บ้านขนาดใหญ่นะครับ ที่มีเนื้อที่ดินรวมกันกว่า 600 ไร่ ภายในมีการแบ่งการพัฒนาออกมาเป็นหมู่บ้านจัดสรรโครงการย่อยๆ หลากหลายรูปแบบนะครับ โดยค่อยๆ พัฒนาต่อเนื่องมาทีละเฟส เรื่อยมาเป็นระยะเวลากว่า 10 ปีแล้วนะครับ ส่วนวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูหมู่บ้านเฟสล่าสุดกันครับ ก็คือ Grandio พระราม 2 ซึ่งเป็นเฟสที่ 11 ของหมู่บ้านแห่งนี้แล้วนะครับ มีเนื้อที่ทั้งหมด 83 ไร่ จัดออกมาเป็นบ้านทั้งหมด 304 ยูนิต เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นทั้งหมดนะครับ มีขนาดแปลงเริ่มต้นที่ 52 ตารางวา ภายในโครงการจะมีอะไรบ้างนั้นเราจะไปชมกันเลยครับ
คุณผู้ชมก่อนจะพาเข้าไปดูว่าข้างในมีอะไรบ้างอ่ะอยากให้คุณผู้ชมดูระบบ
ครับ
Security ของที่นี่ก่อน ที่นี่อันความที่มันเป็นโครงการย่อยที่แยกออกมาจากโครงการใหญ่
ครับ
มันจะมีโครงการย่อยหลายโครงการ
ครับ
ดังนั้นแต่ละโครงการเขาจะมีระบบ Security ของตัวเอง
มีป้อมแยกกันนะฮะ
ใช่อย่างโครงการนี้ก็จะมีป้อมรปภ.ด้านหน้ามีรปภ.คอยสกรีนคนเข้าออก
ครับ
แล้วก็จะมีประตูที่เป็นประตูรั้วเหล็กเลื่อน เวลาลูกบ้านเข้าออกเนี่ยจะใช้คีย์การ์ดแตะแล้วมันก็ผ่านเข้ามาประตูจะเปิดอัตโนมัติ
ครับ
ส่วนคนภายนอกต้องแลกบัตรตรงนี้เสมอนะครับคุณผู้ชมอันนี้ไม่ใช่ระบบไม้กระดก แล้วก็ ตรงก่อนที่จะผ่านเข้ามาเนี่ยจะมี CCTV คอยตรวจจับตลอดว่าใครที่เข้าออกโครงการนี้บ้างซึ่งอันนี้ก็จะเป็น
ครับ ก็จะเป็นการสกรีนคนระดับหนึ่งนะฮะ
ใช่ก็จะเป็นระบบ Security ที่ค่อนข้างจะมาตรฐานสมบูรณ์สำหรับโครงการใหญ่ๆนะครับส่วนภายในโครงการนะครับคุณผู้ชม ด้านในเนี่ยเราจะเห็นว่าถนนของโครงการเนี่ยมันจะกว้างมาก
ครับ
คือถนนเมนเนี่ยมันกว้าง 16 เมตรนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมสามารถเอารถมาดริฟต์แข่งกันได้นะตรงนี้
ก็เกินไปนะฮะคือเขาทำถนนไว้กว้างๆเพื่อที่จะรถจะได้สวนกันสะดวกนะครับ
ใช่ครับส่วนภายในโครงการมันจะแยกออกมาเป็นถนนซอย ซึ่งแต่ละซอยมันจะกว้างไม่เท่ากัน
อืม
บางซอยก็
อืม
8 เมตร บางซอยก็ 12 เมตร
ครับ
แล้วแต่ความหนาแน่นและความใหญ่ของซอยนั้น
อืม
เวลาเราขับรถเข้ามาคุณผู้ชม เราจะเจอส่วนที่เป็นวงเวียน
ครับ
ซึ่งวงเวียนเนี่ยเขาจะปลูกต้นไม้ประธานไว้เป็นต้นใหญ่มาเริ่มเลยนะครับคุณผู้ชม
อืม ต้นประธานนี่มีทุกที่เลยนะฮะ
ใช่อาจจะต้องมีต้นกีริยาและกรรมด้วยนะบูม
อ๋อ
คือต้นประธานเนี่ยจะเป็นต้นไม้ใหญ่ที่เป็นเรียกว่าเขาจัดเป็นสวน welcome เวลาเราขับรถเข้ามาปุ๊บเราจะมาเจอสวนนี้
ครับ
ซึ่งมันดูอลังการมาก
อืม
แล้วก็เวลาเราจะเลี้ยวไปซ้ายไปขวาจะได้ไม่ต้องมาคอยกะเกงกันว่าใครจะเลี้ยว ก็คือทุกคนวงรอบวงเวียนหมดเลยครับคุณผู้ชม
ครับ อืม
อันนี้ก็จะเป็นเรียกว่า จุดบังคับที่ให้เราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไป ส่วน facility อื่นๆจะอยู่ทางด้านหลังต้นไม้ประธานนี้เดี๋ยวเราพาไปดูครับ คุณผู้ชมครับถัดจากส่วนของวงเวียนมานิดนึงนะครับ
ครับ
เราก็จะมาเจอส่วนของ Main Facility ของโครงการนี้กันนะครับ
อืม
ซึ่งสิ่งที่เขาทำไว้ให้นะครับก็จะเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่
ครับ
อันจะประกอบไปด้วยสระขนาดใหญ่อันนี้ซึ่งก็จะมีน้ำพุด้วยนะครับแล้วก็จะมีสวนอยู่ทางด้านนู้นนะครับ
โดยตัวสวนเนี่ยจะโอบล้อมตัวสระนี้เอาไว้นะฮะคุณผู้ชมแล้วเขาก็จะทำทางเดินรอบเอาไว้ครับ
ใช่ทางเดินก็จะทำเป็นทางเดินแนวราบเป็นคอนกรีตนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ทางเดินแนวราบเป็นคอนกรีตเนี่ยมันดีสำหรับเวลาเราพาเด็กพาผู้สูงอายุ
อืม วีลแชร์
หรืออะไรพวกนี้มาเข็นรถเข็นไปเนี่ยมันก็จะได้แบบเป็นเลเวลที่เป็นเลเวลเดียวกันสะดวกหน่อย
ใช่แล้วตอนนี้เขาลงต้นไม้อยู่เดี๋ยวในอนาคตพอต้นไม้โตให้ร่มเงาแล้วก็จะใช้งานได้สะดวกขึ้นนะครับ
แล้ว ใช่มันก็จะร่มรื่นกว่านี้นะครับ แล้วก็เวลามาวิ่งออกกำลังกายมาเดินเล่นหรือมาจ็อกกิ้งอ่ะคุณผู้ชมเห็นแค่นี้คือระยะทางโดยรอบของมันเนี่ยประมาณรอบสนามฟุตบอลเลยนะ
อืม ก็พอได้อยู่นะฮะ
ก็พอออกกำลังกายได้ แต่เท่าที่เราเห็นเนี่ยยังไม่ใช่
อืม
facility อันเดียวที่เขามีจริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้ชมโครงการนี้มันเป็นโครงการหลายๆโครงการที่มาประกอบกันเป็นโครงการขนาดใหญ่
ครับ ชื่อว่า The Grand พระราม 2
ใช่ ดังนั้นเนี่ยมันจะมี
นะฮะ
facility ชุดใหญ่อีกชุดหนึ่งซึ่งเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูครับว่ามันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
อืม ครับ พื้นที่ตรงส่วนนี้นะครับคุณผู้ชมจะเป็นส่วนที่เป็นสโมสรใจกลางของตัวหมู่บ้านเดอะแกรนด์พระราม 2นะครับซึ่งโครงการต่างๆที่อยู่ในเดอะแกรนด์พระราม 2 สามารถมาใช้ตรงนี้ได้โดยการสมัครสมาชิกนะครับผมที่นี่จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างก็จะมีตัวอาคารสโมสรที่เป็นคลับเฮาส์อยู่ด้านหลังตรงนู้นนะฮะด้านบนก็จะมีฟิตเนสนะครับและด้านล่างก็จะเป็นพวกสระว่ายน้ำตรงนี้นะฮะสระก็ขนาดใหญ่เลยนะคุณผู้ชม
เท่าที่คุณผู้ชมเห็นนะครับคือเวลาเด็กๆวันเสาร์อาทิตย์เขาจะมาว่ายน้ำกันเนี่ยจะมีพื้นที่ให้เด็กๆว่ายน้ำออกกำลังกายกับกระโดดน้ำเล่นอะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะเต็มที่เลย
ใช่ ครับ แล้วส่วนทางฝั่งนู้นนะฮะจะมี snack bar นะฮะมีขนมมีอาหารขายและถัดไปก็จะมีส่วนที่เป็น อาคารหอประชุมของหมู่บ้านนะครับ
คุณผู้ชมครับพื้นที่ตรงนี้เป็นสาระสำคัญมากๆเลยนะครับของโครงการขนาดใหญ่เพราะโครงการนี้มันมีบ้านอยู่หลายหลังมากเป็นหลักร้อยหลังดังนั้นเนี่ยการที่เขามีตัวคลับเฮาส์มีพื้นที่ส่วนกลางมีอะไรพวกนี้เนี่ย
ครับ
มันมีความจำเป็นที่ให้เด็กๆให้คนในบ้านของเราเนี่ยสามารถมาใช้ได้โดยที่ไม่ต้องออกไปข้างนอก
ครับ ครับ
ส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะให้คุณผู้ชมดูก็คือส่วนนี้ครับคุณผู้ชม ก็คือตัว
ต้นมะพร้าวเนี่ยเหรอฮะ
lake ครับไม่ใช่ต้นมะพร้าวครับ
อ๋อ ครับ
ตัว lake เนี่ยเป็น lake ขนาดใหญ่เนื้อที่เป็น10ไร่เนี่ยอันนี้คุณผู้ชมจะเป็นเรียกว่าเป็นใจกลางของหมู่บ้านก็ว่าได้
ครับ
คือพื้นที่รายรอบ lake เนี่ยเขาจัดเป็นสวนจัดเป็นถนนจัดเป็นพื้นที่ที่เป็นศาลาให้เรามานั่งเล่นได้
ครับ
คือมันมีหมู่บ้านไม่กี่หมู่บ้านโครงการไม่กี่โครงการที่สามารถทำ facility ขนาดใหญ่ขนาดนี้ได้ครับคุณผู้ชม
ใช่ถึงขนาดว่ามีเรือเป็ดให้เราถีบเล่นได้ด้วย
หงส์ครับคุณผู้ชมหงส์
อ๋อโอเคครับ
นะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็จะเป็น facility คร่าวๆของตัวโครงการเขาเดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านตัวอย่างกันครับ
ครับ
คุณผู้ชมตอนนี้เรายืนอยู่ที่หน้าบ้านมาตรฐานที่เป็นบ้าน standard นะครับ
ครับผมคุณผู้ชมบ้านหลังที่เราจะพาคุณผู้ชมมาดูเนี่ยจะเป็นไซส์ที่ใหญ่ที่สุดนะฮะก็จะมีขนาดที่ดินเริ่มต้นที่ประมาณ80ตารางวาไปจนถึง100ตารางวาก็มีนะฮะแล้วก็ตัวบ้านเนี่ยเป็นบ้านเดี่ยว2ชั้นหน้าตาแบบนี้นะครับพื้นที่ใช้สอยภายในบ้าน290ตารางเมตรนะครับจัดฟังก์ชันออกมาเป็น4ห้องนอน4ห้องน้ำ2ที่จอดรถแล้วก็สามารถจอดข้างๆได้อีก2คัน
ใช่คุณผู้ชมครับรูปแบบลักษณะของบ้านเนี่ยเขาจะเป็นบ้านหน้าตาแบบที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้
ครับ
ส่วนเวลาเราเข้าบ้านเนี่ยเขาจะทำเป็นประตูซึ่งประตูเนี่ยมันจะเป็นประตูที่ใหญ่มากนะคุณผู้ชมแต่สามารถเปิดได้เป็น2ชิ้นนะครับก็เปิดชิ้นนี้ก่อนนะครับเสร็จแล้วก็จะพับอีกชิ้นหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เปิดออกไปได้สุดนะครับอันนี้เนี่ยที่เขาทำมาเป็นแบบนี้เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องเปิดประตูจนหมดก็ได้
ใช่เพราะบางทีเราอาจจะจอดรถไว้ข้างๆตรงนี้แล้วเราก็เปิดแค่นี้ก็พอ
ใช่ส่วนทางเข้าทางออกเนี่ยเขาปรับ
นะฮะ
slope ไปให้แล้วแต่เขาเทคอนกรีตไปให้แค่แบบนี้นะเพราะว่าแต่ละคนน่ะจะชอบวัสดุปิดผิวไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
บางคนอาจจะปูกระเบื้องแต่บางคนอาจจะปูหินก็ได้อันนี้ลูกบ้านต้องไปทำเองนะครับส่วนภายในบ้านก็ค่อนข้างมาตรฐานนะครับก็ขับรถเข้ามาแล้วก็จอดรถถ้ารถ 2คันเนี่ยก็จอดอยู่ในร่มแบบนี้
แล้วแต่นะฮะ ในร่ม ครับ
ทางเข้าทางออกมี2ชุดนะครับทางด้านหน้าก็จะมีประตูทางเข้าตรงส่วนของโรงจอดรถตรงนี้กับอีกประตูชุดหนึ่งแต่อยู่ทางด้านนู้นซึ่งเป็นประตูหลักเวลาแขกไปใครมาเราพาเข้าทางนู้นครับคุณผู้ชมบ้านนี้มันเป็นบ้านเปล่าซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ตกแต่งอะไรไว้ให้เลย
ครับ
เวลาเราเข้าไปดูเนี่ยที่เป็นบ้านเปล่าเราอาจจะจินตนาการยากนิดนึงเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูบ้านตัวอย่างที่เขาตกแต่งไว้ให้ดูเรียบร้อยแล้วเราจะได้เข้าใจมากขึ้นว่าฟังก์ชันแต่ละส่วนของภายในบ้านมันเป็นยังไงไปกันเลยครับ
อะไรควรจะอยู่ตรงไหนนะครับ
ครับผม คุณผู้ชมครับทางเข้าบ้านเนี่ยมันมี2ชุดก็จริงนะแต่เวลาแขกไปใครมาเราคงไม่พาเดินเข้าทางที่จอดรถอยู่แล้วเราก็จะพาเดินเข้ามาที่ทางเข้าหลักซึ่งเป็นส่วนรับแขกตรงนี้แหละ
ครับผม ใช่ ครับตรงนี้เขาจะทำเป็นชายคาเอาไว้แล้วก็มีเฉลียงอยู่ด้านหน้านะฮะ
ใช่ครับซึ่งบริบทของการออกแบบของเขาเนี่ยจะทำออกมาแบบใช้ได้จริงนะเพราะว่าตรงนี้เขาจะทำพื้นที่เฉลียงมาค่อนข้างที่จะใหญ่ทีเดียว
ครับ อืม อืม
แล้วก็จะอยู่ใต้ชายคาข้างบนแบบนี้ดังนั้นตรงนี้มันก็จะไม่ร้อน
ครับ อืม
ซึ่งเวลาเราจะเข้าเราก็ถอดรองเท้าแล้วก็เปิดประตูเดินเข้าไปตามปกติแบบนี้ครับคุณผู้ชม
อืม
คุณผู้ชมครับประตูหลักที่เป็นประตูเข้าบ้านตรงส่วนนี้เขาจะทำเป็นประตูกระจกบานเลื่อนแบบนี้นะ
ครับ
คือชุดประตูที่ให้มาก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงทนทานหนาหนักพอสมควร
หนักหนาด้วยไหมฮะ
แล้วก็จะมีจุดให้ล็อกอยู่3จุดนะครับอันนี้ก็คือมันจะกันเสียงกันอะไรได้ดีหน่อยนะครับ
อืม ครับ
ส่วนที่เขาทำเป็นประตูกระจกบานเลื่อนเนี่ยมันจะอิงกับรูปแบบการออกแบบของบ้านนี้
อืม
คือเขาต้องการที่จะเปิดช่องแสงธรรมชาติให้ส่องเข้ามาในบ้านเยอะๆ
ครับ
อันเนื่องมาจากบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านเดี่ยวที่มีเนื้อที่สวน
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราคงจะได้จัดสวนปลูกต้นไม้รอบบ้านอยู่แล้วนะครับดังนั้นการดึงแสงธรรมชาติเนี่ยบ้านมันจะดูใหญ่ขึ้น
เดินเข้ามาปุ๊บเราจะเจอกับพื้นที่ที่เป็นพื้นที่รับแขกก่อนนะฮะ
ใช่นะครับเราก็ไหนแขกอ่ะ
ยังไม่มี <laughs> พวกเรานี่ไงแขกพื้นที่รับแขกก็เอาไว้สำหรับพบปะผู้คนนะครับคุณผู้ชม
คือพื้น ใช่แล้วก็ใช้เป็นพื้นที่นั่งเล่นของลูกหลานในบ้านด้วยเพราะว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่สำคัญคุณผู้ชมคือเปิดมาแล้วเนี่ยมันจะมีทีวีอยู่ตรงด้านนู้นเรานั่งดูทีวีก็ได้
อืม ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาจะมีช่องเปิดไว้ทางด้านนี้ด้วย
ครับ
ซึ่งช่องเปิดตรงนี้ปกติบ้านทั่วไปเขาจะทำเป็นผนังทึบแหละนะแล้วก็ใส่หน้าต่างไว้บ้างอะไรบ้างเพราะว่าเขาไม่ต้องการแสงเยอะเกินไป
ใช่ แต่ว่าตรงนี้เขาด้วยความที่ว่าพื้นที่ข้างบ้านของคุณผู้ชมมันจะเป็นเขาจัดเป็นบ่อน้ำตกนะฮะมีบ่อเลี้ยงปลาทำเป็นพื้นที่สวนให้เราสามารถมองออกไปเห็นพื้นที่ข้างนอกได้ครับ
ใช่ซึ่งอันนี้มันเป็นส่วนสำคัญนะคุณผู้ชม
อืม
คือบ้านลักษณะแบบนี้เขาออกแบบให้ตรงนี้เป็นสวนอยู่แล้ว
อืม
ดังนั้นเนี่ยตรงนี้แทนที่เป็นสวนแล้วจะทำเป็นผนังทึบเขาทำเป็นพื้นที่เปิดเลย
อ่า
เวลาเรานั่งเนี่ยแทนที่เราจะดูทีวีอย่างเดียวเราอาจจะนั่งดูปลาดูต้นไม้ดูดอกไม้ของเราตรงนี้ก็ได้
อืม
ซึ่งก็เป็นรูปแบบการออกแบบที่สำคัญนะ
อืม
ส่วนทางด้านอื่นนะคุณผู้ชมพื้นที่เขาก็จะจัดฟังก์ชันออกมาเป็นแบบนี้นะคุณผู้ชม
ครับ
พอเดินเข้ามาเจอสวนรับประทานอาหารตรงนี้
อืม
ซึ่งสวนรับประทานอาหารนี่จะวางไว้ทางด้านหลังบ้านนะครับก็จะติดกับช่องเปิดอีกช่องนึงซึ่งเราก็สามารถชมสวนหลังบ้านหรือชมพื้นที่เปิดทางด้านนี้ได้นะครับตรงนี้เขาบิ้วเป็นเคาน์เตอร์สำหรับวางของเล็กๆน้อยๆจัดประดับตกแต่งอะไรพวกนี้ได้แต่อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะคือจะบอกคุณผู้ชมว่าบ้านเขาขายแบบบ้านเปล่าอยู่แล้วถ้าเราไม่ชอบแนวนี้เราจะตกแต่งเป็นแบบอื่นอะไรยังไงมันก็ได้สุดแล้วแต่เราเลยครับ
เพียงแต่ว่า ฟังก์ชันส่วนที่เขาทำมาให้เราดูเนี่ยคุณผู้ชมตรงนี้เขาจะวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารเขาก็วางขนาด6ที่นั่งไว้ให้ดู
ใช่จะวางใหญ่กว่านี้ก็ได้หรือจะวางเป็นโต๊ะกลมรวมญาตินั่งกัน10คนก็ยังสามารถทำได้เลย
นะฮะ ใช่ซึ่งตัวโต๊ะรับประทานอาหารเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางของตัวบ้านนี้นะครับเชื่อมกับส่วนรับแขกที่อยู่ด้านหน้าและส่วนที่เป็น
อืม
Family Area ที่อยู่ด้านข้างของบ้านตรงนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้เขาก็จัดเป็นโซฟามี
อืม
armchair เอาอะไรไว้ให้นั่งเหมือนกันเพียงแต่ว่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นลักษณะว่า
อืม
ผ่อนคลายมากขึ้นนะคุณผู้ชม
ดูเครียดนะกินชาหน่อยไหม
มีน้ำเก๊กฮวยให้ดื่มด้วยอะไรเงี้ยการที่เขาจัดพื้นที่ตรงนี้ไว้คุณผู้ชมเอาไว้ใช้สำหรับคนในบ้านนะฮะ
ใช่เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่ที่แยกออกมาอีกนะครับจริงๆเราจะนั่งรอกินอาหารตรงนี้ก็ได้รอสมาชิกครบแล้วก็กินอาหารแต่ว่าพื้นที่ตรงนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่ามันมีช่องเปิด1
ใช่
2 3มันจะเป็นเหมือนกับพื้นที่ที่ยื่นออกมาในส่วนของสวนเลยนะ
ครับ
เวลาเราจัดสวนรายรอบเนี่ยเราก็จะสามารถนั่งมองสวนจากตรงจุดนี้ได้ครบแล้วก็ประตูที่เขาให้ด้านนี้คุณผู้ชมเขาออกแบบมาเผื่อแล้ว
ครับ
เผื่อที่เราจะทำพื้นที่ด้านนอกต่อเติมออกมาเป็นพื้นที่อเนกประสงค์หรือเป็นเฉลียงหรือเป็นอะไรต่างๆ
ครับ
สำหรับนั่งชมสวนแบบนี้
แบบว่าจิบชายามบ่ายอะไรอย่างนี้นะฮะ
คือจริงๆพื้นที่ตรงนี้เขาไม่ได้ให้มานะอันนี้คือเราต้องต่อเติมเองบ้านหลังนี้รูปแบบที่เขาออกแบบมาเขาจะทำเป็นเฉลียงออกมายื่นออกมาด้านนอกแล้วก็จะทำเป็นบ่อน้ำตกเลี้ยงปลาคาร์ฟอยู่ทางด้านนี้ดังนั้นเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้พื้นที่ดินเยอะมากก็ได้คุณผู้ชม
ครับ ครับ
เราเดินออกมาปุ๊บมีพื้นที่เด็กแค่นี้จัดเป็นสวนน้ำตกอะไรพวกนี้ก็ใช้พื้นที่แค่นี้ก็เพียงพอต่อการจัดสวนสวยๆแล้วครับคุณผู้ชม
ถัดมาคุณผู้ชมเราเดินข้ามตัวบ้านมาอีกฝั่งหนึ่งของบ้านนะครับผ่านสวนรับประทานอาหารมาปุ๊บเราจะมาเจอกับพื้นที่ที่เป็นบันไดขึ้นชั้น2ตรงนี้นะฮะบริเวณใต้บันไดเขาก็จะทำเป็นห้องเก็บของที่อยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะมีพื้นที่สำหรับเก็บของได้นะครับ ส่วนตรงข้ามกันเนี่ยจะมีห้องนอนอยู่ที่อยู่ชั้นล่างด้วยนะครับคุณผู้ชมห้องนี้เนี่ยพื้นที่ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะฮะเขาจัดมาเป็นห้องนอนขนาดเล็ก วางเตียง3 ฟุตครึ่งไว้แบบนี้นะครับพื้นที่ข้างๆเตียงก็จัดเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะฮะแล้วส่วนปลายเตียงเนี่ยก็จะมีพื้นที่สำหรับวางทีวีได้เก็บของด้านบนได้นะครับแล้วก็จะมีพื้นที่ใส่ตู้เสื้อผ้าตรงนี้นะฮะห้องนี้คุณผู้ชม ค่อนข้างที่จะเหมาะสำหรับทำเป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุนะครับเพราะว่าผู้สูงอายุท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพจะได้ไม่ต้องเดินขึ้นชั้น2นะครับแล้วการที่เขาอยู่ข้างล่างเนี่ยก็จะได้มีปฏิสัมพันธ์กับลูกหลานที่อยู่ข้างล่างแล้วห้องนี้คุณผู้ชมเขามีการดีไซน์อย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเขามีการเปิดผนังด้านข้างของตัวห้องนี้นะครับที่อยู่บริเวณมุมเนี่ยนะฮะมองออกไปเนี่ยเราสามารถมองเห็นคนที่อยู่ข้างนอกของห้องนี้ได้ทำให้ความรู้สึกของคนที่อยู่ในห้องนี้ไม่รู้สึกอึดอัดคับแคบอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆจนเกินไปนะครับ
คุณผู้ชมครับตรงข้ามกับห้องอเนกประสงค์ซึ่งจัดเป็นห้องนอนที่บูมพาไปดูเมื่อกี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะห้องน้ำนี้เป็นฟังก์ชันห้องน้ำสมบูรณ์หมายความว่าจะมีส่วนอาบน้ำอะไรพวกนี้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยคนที่อยู่อาศัยในห้องนี้สามารถมาใช้ห้องน้ำนี้ได้อย่างเต็มที่อยู่แล้วแล้วก็เวลาแขกไปใครมาก็สามารถมาใช้ห้องน้ำห้องนี้ได้ด้วยนะครับส่วนพื้นที่ถัดมานะครับคุณผู้ชมตรงนี้ก็จะเป็นประตูอีกชุดหนึ่งซึ่งเป็นประตูเปิดออกไปยังส่วนที่จอดรถนะครับเวลาเราซื้อข้าวซื้อของอะไรต่างๆเข้ามาเนี่ยจอดรถเสร็จเราเดินเข้าประตูนี้ก็สะดวกดีเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นส่วนของครัวคุณผู้ชมซึ่งรูปแบบครัวของเขาเนี่ยเขาจะให้พื้นที่ครัวมาเท่าที่คุณผู้ชมเห็นซึ่งมันเอื้อต่อการออกแบบแพนทรีไว้2ฝั่งคุณผู้ชมฝั่งนี้มันเหมาะกับการทำเป็นพวกเตาเป็นที่ประกอบอาหารเตรียมอาหารอะไรต่างๆส่วนฝั่งนี้มันมีช่องกระจกดังนั้นเนี่ยมันเหมาะกับการวางที่ล้างจานวางซิงค์อะไรไว้ด้านนี้แหละเวลาเราล้างจานทำอะไรต่างๆเนี่ยก็ได้แสงธรรมชาติส่องมาทางด้านนี้ด้วยพื้นที่ยังพอที่จะเหลือสำหรับการบิวเคาน์เตอร์แบบนี้ซึ่งถ้าคุณผู้ชมอยากจะเอาเครื่องซักผ้าไว้ในบ้านเนี่ยคุณผู้ชมสามารถเอาเครื่องซักผ้ามาไว้ทางด้านนี้ได้นะเสียบเข้าไว้ใต้ซิงค์เลยนะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะใช้งานได้เพราะมันมีท่อมีอะไรต่างๆมาให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนประตูที่เปิดออกไปส่วนซักล้างทางด้านหลังบ้านอยู่ทางด้านนี้พอเปิดออกมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอส่วนของพื้นที่ซักล้างซึ่งอยู่ทางหลังบ้านซึ่งก็ค่อนข้างที่จะเป็นมาตรฐานตามปกติทั่วไปแล้วก็ถัดจากส่วนซักล้างมาเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องเมดนะครับซึ่งเขาก็จะมีพื้นที่ให้สำหรับเมดอยู่อาศัยและก็ทำงานอยู่ทางด้านนี้ครับ โถงบันไดของที่นี่เขาจะให้น้ำหนักมาเยอะหน่อยคุณผู้ชมจะไม่ได้บีบพื้นที่ของบันไดนัก
ครับ ครับ
ก็จะเปิดช่องแสงเปิดพื้นที่ที่ให้สามารถเปิดลมธรรมชาติเข้ามาในบ้านได้จากทางส่วนของโถงบันไดนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชม
อืม
พอเดินขึ้นบันไดมาปุ๊บเนี่ยเราจะเจอส่วนที่เป็นโถงทางเดินหน้าห้องก็จะแยกไปยังห้องต่างๆแต่พื้นที่ตรงนี้เขาจะออกแบบมาให้มีส่วนของพื้นที่ห้องอเนกประสงค์อีกหนึ่งชุดซึ่งห้องนี้คุณผู้ชมเราจะทำได้หลายอย่างนะแต่ที่โครงการเขาจัดมาให้ดูเนี่ยเขาจัดให้ดูเป็นห้องพระคุณผู้ชมก็สามารถวางห้องพระไว้ตรงนี้ได้เพราะว่าตรงนี้มันเป็นศูนย์กลางของบ้านพอดี
อืม ครับ ใช่นะฮะแล้วก็พื้นที่มันก็ค่อนข้างโอเคนะครับ
แต่ ในความเป็นจริงคุณผู้ชมเราจัดได้หลายอย่างตรงนี้เราอาจจะจัดเป็น Family Area หรือจัดเป็นพื้นที่ให้ลูกๆมานั่งทำการบ้านร่วมกันหรือจัดเป็น library สำหรับเด็กๆที่เขามาใช้ร่วมกันตรงนี้ก็ได้ครับคุณผู้ชม
อืม อืม บนชั้น 2 เนี่ยคุณผู้ชมเขาจะมีห้องนอนอยู่ทั้งหมด 3 ห้องนะฮะห้อง Master Bedroom จะอยู่ฝั่งนู้น แล้วฝั่งนี้จะเป็นห้องนอนเล็ก 2 ห้อง เดี๋ยวเราจะพามาดูห้องนี้ก่อนนะครับ ห้องนอนห้องนี้คุณผู้ชมก็จะเป็นห้องนอนที่จัดออกมาสไตล์ว่าเป็นห้องนอนลูกสาวนะฮะอยู่ฝั่งหน้าบ้านของตัวบ้านนะครับห้องนี้เนี่ยพื้นที่เขาก็ให้มาพอสมควรนะสามารถวางเตียงขนาด 5 ฟุตแบบนี้ก็ได้นะครับจะขยายขนาดเตียงเป็น 6 ฟุตก็ได้นะฮะพื้นที่ข้างเตียงยังเหลืออีกพอสมควรใส่ตู้เสื้อผ้าฝั่งนี้นะครับส่วนพื้นที่ปลายเตียงเนี่ยตรงนี้ก็จะมีพื้นที่เหลืออีกหน่อยนะฮะสามารถทำบิวเป็น sideboard สำหรับวางทีวีตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็จะมีโต๊ะแต่งหน้าอยู่ถัดมาอยู่ตรงนี้อีกนิดนึงที่จะอยู่ก่อนถึงทางเข้าห้องน้ำนะครับห้องนอนห้องนี้มีจุดเด่นอยู่ตรงที่ด้วยความที่มันเป็นห้องนอนที่อยู่ติดกับฝั่งหน้าบ้านเนี่ยคุณผู้ชมเขามีการบิ้วผนังซึ่งเป็นผนังกระจกแล้วก็มีช่องเปิดเป็นหน้าต่างตรงนี้เป็นหน้าต่างบานเลื่อนอย่างนี้นะฮะเพื่อรับแสงธรรมชาติจากด้านหน้าเนี่ยเข้ามาสู่ห้องนี้นะฮะห้องนี้จะได้สว่างอยู่ตลอดเวลานะครับใครที่อาจจะรู้สึกว่ามันไม่ private สามารถไปติดม่านติดอะไรเพิ่มได้อันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะฮะ ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่มีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับฟังก์ชันของห้องน้ำเนี่ยเขาก็จะจัดออกมามีอ่างล้างหน้าอยู่ตรงนี้นะครับโถสุขภัณฑ์อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะฮะแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นส่วนของ shower box ห้องน้ำห้องนี้เนี่ยตัวพื้นเนี่ยเขาจะทำการลดระดับมาให้เรียบร้อยแล้วดังนั้นมันจะไม่มีธรณีนะครับส่วนพวกวัสดุต่างๆเขาจะติดกระเบื้องกันลื่นอะไรทั้งพื้นแล้วก็ผนังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนตัว shower เนี่ยคุณผู้ชมอาจจะต้องไปใส่พวกฉากกั้นอาบน้ำเพิ่มอีกสักนิดนึงนะครับแล้วห้องน้ำห้องนี้ก็จะมีหน้าต่างสำหรับเปิดระบายอากาศได้ด้วยครับ
ห้องนอนอีกห้องนึงจะอยู่ติดกันเนี่ยนะครับคุณผู้ชมแต่รูปแบบการออกแบบอ่ะเขาจะออกแบบมาแตกต่างกันในความเป็นจริงแล้วเนี่ยห้องนอนนี้ก็เหมือนห้องนอนมาตรฐานทั่วไปคุณผู้ชมด้านนู้นจะมีหน้าต่างแต่เขาออกแบบมาให้มันเป็นฉากมืดๆดำๆหน่อยเพราะว่าห้องนี้เขากะว่าเด็กวัยรุ่นจะอยู่นะเตียงเขาวางเตียง5ฟุตวางชิดผนังไว้แบบนี้เพราะว่าเด็กเขาอยู่คนเดียวแต่ในความเป็นจริงอ่ะเราสามารถที่จะขยับเตียงให้มันมีพื้นที่เตียงเดินออกด้านข้างได้ก็ได้นะครับพื้นที่ทางด้านนู้นวางตู้เสื้อผ้าได้ส่วนปลายเตียงมีระยะติดทีวีเหลือเฟือสามารถบิ้วเป็นตู้ติดผนังได้อย่างเต็มที่เลย ห้องนี้เขาจะมีห้องน้ำในตัวด้วยคุณผู้ชมซึ่งก็จะเป็นห้องน้ำมาตรฐานลักษณะคล้ายๆห้องเมื่อกี้ครับ คุณผู้ชมครับส่วนของห้อง Master Bedroom เขาจะแยกมาอยู่อีกปีกหนึ่งเลยนะ
ครับ
ซึ่งห้อง Master Bedroom เนี่ยเขาให้น้ำหนักเยอะมากก็คือจัดออกมาเป็นพื้นที่ประมาณครึ่งหนึ่งของชั้น2เลย
ใช่เรียกว่าพ่อแม่ไม่ค่อยรักลูกเท่าไหร่นะฮะเอาพื้นที่ไปหมดเลยนะฮะ
พ่อแม่เขาก็ต้องรักกันเองด้วยป่ะ
อ๋อ
คือพื้นที่ห้องนี้เขาจะจัดออกมาสไตล์แบบเผื่อพื้นที่ให้เราสามารถแต่งเป็นเพนท์เฮาส์ได้
อืม
ก็คือสามารถที่จะมีพื้นที่นั่งเล่นพื้นที่ออกกำลังกาย <laughs> พื้นที่เตียงนอนอะไรต่างๆรวมอยู่ในห้องเดียวกันได้เลย
ออกกำลังกายในห้องนอนด้วยเหรอครับ
เอ้ามันก็จำเป็นเปล่าเวลาเราอายุเยอะแล้วอ่ะ
อ๋อ อ๋อโอเคครับ
ส่วนที่เขาจัดให้ดูนะคุณผู้ชมด้านนี้เขาจะวางเตียง6ฟุตไว้ให้นะครับซึ่งปลายเตียงก็จะมีระยะสำหรับบิวตู้วางทีวีอะไรเต็มที่อยู่แล้วใส่ทีวี50 นิ้วก็ยังได้เลยนะครับ พื้นที่ด้านข้างเตียงทางด้านนี้เหลือพื้นที่อีกนิดหน่อย ซึ่งเราสามารถทำเป็นโต๊ะนั่งทำงานอ่านหนังสืออเนกประสงค์ได้ เพราะว่าตรงนี้มันมีช่องหน้าต่างรับแสงอยู่นะครับ ด้านนี้ก็จะมีช่องรับแสงเหมือนกันนะครับ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่สำคัญอีกอันหนึ่งอันเนื่องมาจากว่าห้องนอนเนี่ยมันเป็นห้องที่อยู่ทางด้านหน้าของบ้านนะครับ เวลาใครไปใครมาเราจะเห็นหมด ดังนั้นเนี่ยเวลาวันไหนที่เรากลับบ้านช้าหรืออะไรต่างๆเนี่ยภรรยาเราเขาจะได้มีพื้นที่นั่งแบบคอยเฝ้ามองดูเราว่าเราจะกลับบ้านหรือยังอยู่ตรงนี้ด้วยครับคุณผู้ชม
ในห้องนอนใหญ่เนี่ยคุณผู้ชมเขาจะมีพื้นที่อีกส่วนหนึ่งซึ่งเว้าออกมาทางด้านข้างของห้องตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะอยู่ติดกับหน้าต่าง2ด้านด้วยนะฮะสามารถมองลงไปเห็นสวนที่อยู่ล่างข้างล่างของบ้านเราได้นะครับ พื้นที่ตรงนี้คุณผู้ชมเขาจัดไว้ให้ดูเป็นเสมือนกับส่วน living ซึ่งอยู่ภายในห้องนอนอีกทีหนึ่งนะฮะสังเกตได้ว่าเขามีการจัดวางโซฟาแล้วก็มีทีวีอยู่ตรงนี้นะครับห้องนี้เขาใส่ทีวีมา2อันนะคุณผู้ชมเผื่อว่าบางทีเนี่ยเรากับแฟนเราอาจจะอยู่ในห้องเดียวกันแฟนเราอาจจะอยากดูละครเราอาจจะอยากนั่งเล่นเกมเพลย์อยู่ตรงนี้นะครับเราก็สามารถแบ่งกันใช้งานได้ครับผม
คุณผู้ชมครับส่วนพื้นที่ที่สำคัญอีกอันหนึ่งสำหรับตัวห้องนอนนี้ก็คือส่วนของพวกตู้เสื้อผ้าอะไรต่างๆ
ครับ
คือจริงๆอ่ะห้องนี้มันเป็นพื้นที่เปล่าๆโล่งๆแต่เราสามารถที่จะกั้นพื้นที่แบบนี้ใส่ตู้เสื้อผ้าได้
เป็น walk-in closet นะฮะ
ใช่หรือเราจะใส่ประตูอีกชุดหนึ่งตรงนี้นะครับซึ่งสำคัญนะถ้าเราใส่ประตูเพราะว่าบางทีเสื้อผ้าเราเก็บเราไม่ต้องมีฝาตู้ก็ได้แล้วเสื้อผ้าเราสามารถใส่หลากสีอะไรพวกนี้มันจะดูรกๆหน่อยก็ไม่ต้องไปสนใจว่ามันจะรกไหมเพราะมีประตูชุดหนึ่งอยู่ทางด้านนี้
ครับ ครับ
ส่วนทางด้านนี้คุณผู้ชมเขาจะจัดออกมาเป็นส่วนของห้องน้ำซึ่งห้องน้ำเขาอ่ะก็จะมีฟังก์ชันมาตรฐานนะสำหรับตัว Master Bedroom ก็จะมีอ่างล้างหน้ามีโถสุขภัณฑ์มีเคาน์เตอร์เล็กน้อยตรงนี้สำหรับวางของแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของพื้นที่อาบน้ำซึ่งพื้นที่อาบน้ำเนี่ยมันจะได้แนวยาวหน่อยเพราะว่าเขาเผื่อไว้ว่าบางคนเนี่ยอยากจะใส่อ่างอาบน้ำก็สามารถเอาอ่างอาบน้ำมาวางตรงนี้ได้ครับคุณผู้ชมและนี่ก็จะเป็นบ้านตัวอย่างและตัวโครงการที่เราพาคุณผู้ชมมาดูเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปสรุปกันข้างนอกครับ
โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ดูบ้านตัวอย่างเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะฮะพี่โอครับแกรนดิโอพระราม 2นี่เหมาะกับใครครับ
ก็ต้องบอกว่าโครงการนี้มันอยู่ย่านพระราม 2นะคุณผู้ชมและความที่มันอยู่ในย่านพระราม 2ขาออกดังนั้นเนี่ยมันสามารถวิ่งไปพวก เรียกว่ามหาชัยหรือทางด้านที่อยู่ทางด้านนอกนี้ได้ด้วย
มหาชัย สมุทรสาคร
ดังนั้นเนี่ยมันจะเหมาะกับคนที่เรียกว่าคุ้นเคยกับพื้นที่ทำเลนี้ หรือทำมาหากินอยู่อาศัยในย่านนี้อยู่แล้ว
ครับผม
รูปแบบโครงการเนี่ยตั้งอยู่บนโครงการเดิมที่เรียกว่า The Grand พระราม 2 ซึ่งเป็นโครงการใหญ่และพัฒนาต่อเนื่องกันมานานแล้ว
ครับ ครับ
นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันจึงมี Facility ชุดใหญ่ที่เป็น Facility ส่วนกลางของโครงการเดิมอยู่ด้วย
อืม
อันนี้จึงเหมาะกับคนที่มองหา Facility ส่วนกลางสำหรับครอบครัวของตัวเอง
อืม
ซึ่งอันนี้มันสำคัญนะคุณผู้ชม เพราะว่า Facility ขนาดใหญ่อันนี้เราสามารถที่จะปล่อยลูกหลานออกไปขี่จักรยานหรือออกไปวิ่งเล่นอะไรต่างๆ ภายในโครงการได้โดยที่มั่นใจได้ว่าเขาปลอดภัย
อืม อืม
แล้วก็ไม่ต้องออกไปใช้พื้นที่ด้านนอกเลย
เพราะว่าพื้นที่ภายในโครงการก็ใหญ่อยู่แล้วนะฮะ
ใช่ แต่มันก็ต้องแลกมานะ เพราะว่าแกรนดิโอเนี่ยมันเป็นโครงการเฟสหลัง ซึ่งอยู่ทางด้านใน
ครับ
ดังนั้นเนี่ยมันจะต้องขับรถเข้ามาด้านในโครงการซึ่งค่อนข้างจะลึกพอสมควร
ครับ
ดังนั้นจึงควรจะต้องเป็นครอบครัวที่มีรถด้วย
อาใช่
ส่วนตัวบ้านของเขาคุณผู้ชมมันมีเนื้อที่ดิน แล้วก็เป็นบ้านที่เริ่มต้นด้วยเนื้อที่ดินที่ค่อนข้างที่ใหญ่ๆดังนั้นเนี่ยมันจะเหมาะกับครอบครัวที่ต้องการที่จะปลูกต้นไม้
อืม ครับ อืม
ทำสวน เลี้ยงหมาเลี้ยงแมว และต้องการพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านที่มันใหญ่ขึ้นมาอีกครับคุณผู้ชม
โอเคครับคุณผู้ชมครับและนั่นก็คือโครงการ Grandio พระราม 2 จาก Goldenland นะครับผมสำหรับรีวิวเจาะลึกของโครงการนี้ก็ติดตามอ่านได้ในเว็บไซต์ thinkofliving.com ครับ
และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่อยากจะพลาดชมรายการหรืออยากจะชมรายการย้อนหลังนะครับ สามารถเข้าไปได้ที่ youtube.com/thinkofliving ครับ
ครับผมและกลับมาพบกับรายการคิดเรื่องอยู่ได้ทุกวันศุกร์นะครับเวลา 11 โมงทางช่อง Money Channel ครับสำหรับวันนี้พวกเรา2คนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ